ทาสีอื่นมา
รองพื้นสีหนึ่งสีจริงกับสีเดิมอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับครับอ่า
ก็ควรจะเปลี่ยนแปลง
อ่า
ถ้าไม่งั้นมันสีมันจะไปติดกันกับสีรองพื้นกับสีจริง
อ่า
เราต้องกิ้งยาวๆตรงนั้น กิ้งตรงไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นสีน้ำไม่มีปัญหา เรากิ้งภาพได้ กิ้งจนจนดูมันเนียนอ่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เราต้องซ่อมกัน ต้องซ่อมถ้าว่าเอาไปอย่างนี้เลยมันจะ
อ๋อ
เป็นรอย
ครับ ลายแปลง
ใช่มันเป็นรอยแต่ไม่ต้องกดแรงนะอย่างเงี้ย เราก็กลับมาได้ถ้าถ้าเราไม่กิ้งแล้วมันไม่สวยเราก็กลับ
อันนี้คุณก็ใช้อันนี้เหมือนกัน
ได้ได้ได้อย่างนี้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
ลองเลย กิ้งแล้วก็มากดนี้จับเอามัน
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้เขาเก็บแล้ว
ติดลุกขึ้นมา
ข้างมันแตก
เสียงเนี่ย
ใช่ใช่
จับแกนก็จับปลายๆหน่อยไม่จับอย่างนั้นมันหนัก
ใช้เขาจะมาแบบ
เลยพัก
เราก็จะไม่รู้มันระดับ
เราคล่อมหน่อยเราคล่อม คล่อมอยู่เออนั่นแหละนั่นแหละขึ้นขึ้น ประมาณนี้หน่อยอย่าไปกดถ้ากดเนี่ยเป็นรอยแดง แล้วกลับมาใหม่ ถ้าตัวนี้เป็นรอยแล้วกลับมาใหม่ครั้ง อ่าสามสามตัว
กดแรงไปแล้ว
เพราะว่าสีน้ำมันไม่มีปัญหาหรอก มันกินได้ตลอดเลย
จริงๆอะอยากอยากอยากทาน เราผัดไทยผัดซีอิ๊วเราเอา
คล่อมกันเลย คล่อมกันเลย มันจะเป็นด่าง ถ้าตัวนี้ไม่ติดมันจะเป็นด่าง กลับมาใหม่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ